สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกับ The Sims 4 นะคะ วันนี้เราก็จะเล่นเป็น Challenge นะคะ ตัวของเกมเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเล่นเป็นHave 1 ล้าน Symbol ดีเนียนนะคะ ซึ่งในตัวเกมนะคะ เราก็ จะไปเลือกเนาะหน้าที่แบบว่าให้เลือก challenge นะคะ แล้วตอนนี้ในเกมเขาก็จะให้เรา เลือกอยู่บ้านได้นะคะ แล้วทีเนี้ย มันก็จะขึ้น mission อยู่ซ้ายบนสุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้เรา อยู่บ้านได้โดยที่เงินก็จะเซตเป็นแบบครัวเรือน0 บาทใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็ลองเล่นมาสักพักแล้ว และเราก็หารายได้หลักโดยการไปตกปลานะคะ เราก็ได้ปลามาจำนวนหนึ่ง แล้วเราก็จะขายไป ซึ่งเราพยายามเล่นแล้วทุกคน เรารู้สึกว่า มันไม่ได้ไง มันแบบว่าไม่ตอบโจทย์นะคะ คือมันช้ามาก แล้วเรารู้สึกว่ามันจะไม่ไหว พอเราแบบหาเงินได้สักแบบ จะพันจะพันเงี้ย จ่ายค่าบ้านนี่ไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นเราก็ไปคิดค้นวิธี หนึ่งวิธีนะคะที่แบบง่ายๆเลย คิดว่าง่าย นะคะ นั่นก็คือ การที่เราจะไปขายเสื้อผ้าออนไลน์นั่นเองนะคะ เราก็จะไปเป็นแม่ค้าออนไลน์กันนะคะ ก็วันนี้ก็จะบอกแบบว่าวิธีการที่ทำ challenge นะคะ0บาท challenge ที่แบบเร็วที่สุดนะคะ เราก็จะกดไปที่โทรศัพท์นะคะ แล้วเราก็จะไป กด Travel นะคะ แล้วเราก็จะไป map ที่จะไปทำเสื้อผ้าขายกันนะคะ เราก็จะมาที่ map นี้นะคะ เป็น map ของ High School นั่นเองนะคะ แล้วก็จะกดเข้ามา แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปเลย และตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ นี่มันจะเป็นราวๆนะคะ จะเป็นราวๆ แขวนๆแบบนี้หลายๆอันเลยนะคะ เราก็เลือกกดสักอันนึงนะ เป็น create นะคะ เราก็จะ create ชุดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปวางขายเนาะ นะ อันนี้แล้วกันเนาะ นี่เราก็จะ create look ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำเสื้อผ้าแล้วก็จะไปวางขายในราคาที่แบบว่า เสร็จ quest กันเลยทีเดียวนะคะ มา นี่แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นรูป เป็นตัวหุ่นให้นะคะ เราก็เลือก เสื้อผ้าไปนะคะ ซึ่ง เป็นเสื้อผ้า mod มันจะไม่โชว์ในนี้นะทุกคน เท่าที่เราแบบว่าเข้ามาเล่นดูแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตตรงมุมขวาล่างนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีว่า เงินที่เรามีอยู่นะคะ เรามีอยู่ 769 ซิมนะคะ แล้วก็ เป็นถุงซึ่งเราสามารถแบบเพิ่มถุงได้นะ จะเอากี่ถุงก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเงินเราพอไหมด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะให้เป็นแฟชั่นของผู้หญิงแล้วกันเนาะใครอยากจะเปลี่ยนเป็นแฟชั่นชายก็ได้นี่นะคะ มาเลือกเพศตรงนี้ ก็จะเป็นเพศชาย อันนี้ก็เป็นเพศหญิงนะคะนี่เราแฟชั่นแบบ ผู้หญิงแล้วกันเนาะ ถ้าให้แบบว่าทุกคนลองดูตัวรูปถุงนะคะ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้แบบเลือก อะไรเลยใช่ไหมไม่เลือกอะไรเลยรูปถุงมันก็จะเป็นถุงแบบ กระดาษสีน้ำตาลอย่างนี้เนาะเดี๋ยวทุกคนลองดูนะ เราจะแบบ mix and match ชุดดูสมมติเป็นเสื้อตัวนี้เนาะเห็นไหมเห็นข้างล่างรูปถุงไหมคะว่า รูปถุงมันเปลี่ยนลายไปนะ เห็นไหมมันจะมีคำว่าสไตล์ขึ้นอยู่ อันนี้ก็จะเป็น street wear นะคะ เป็นแบบ street wear ลองดู ลองเลือกดูนะคะ อันนี้เห็นไหมพอมันเป็นแบบออกแนว formal หน่อย ตัวถุงนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น Polish เห็นไหมเป็นสไตล์แบบ Polish นะคะ อันนี้วันนี้เราก็จะแบบคงธีมคอนเซปต์ว่าให้เป็นสีชมพูแล้วกัน ในการเลือก background แต่งกายมาแบบนี้แล้วนั้น เป็นสีชมพูขนาดนี้แล้วนั้น เราก็จะคงคอนเซปต์ให้น้อง เสื้อผ้าที่เราแบบ create แบรนด์ขึ้นมานะคะ เป็นสีชมพู แบบนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อน โอเค สมมติว่าเราโอเคแล้วประมาณนี้ ไม่ได้เอาหมวก ไม่ได้เอาอะไร อันนี้ชุดแรกของเรานะคะ เป็นแบบทางการหน่อยๆ เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เพิ่มถุงที่2อ้อก่อนที่เราจะเพิ่มถุงที่2นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกสไตล์ตรงนี้นะทุกคนว่า name ของลุคเนี้ยคือ name อะไรอะไรอย่างนี้นะ เราจะตั้งชื่อแบรนด์ name ของเราเป็นแบบ ชมพูชมพูขนาดนี้ใช่ไหมอุ้ยแต่อันนี้ชุดนี้มันน่าจะเป็นแบบ trendy girl ได้นะ แบบออกแนวเป็น trendy girl เนาะ แล้วก็นี่พอเราได้ชื่อของ แบรนด์แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจตรงนี้ก็จะหายไปนะสีแดง แล้วก็ เราก็มาเพิ่มอีก ถุงหนึ่งได้นะคะนี่ ถุงแรกตรงนี้ทุกคนเห็นตัวราคาต้นทุนไหมคะ155ซิมนะ
2 hours later.
เลือกมาแล้ว3ถุงนะคะ ถุงแรกของเราก็จะเป็นแบบสไตล์ Polish นะคะออกแนวทางการนิดนึง ถุงที่2ของเราก็จะเป็นโบโฮนะคะ เป็นแบบดอกไม้ดอกไม้ เราตั้งชื่อว่า cottage นะคะ มันค่อนข้างจะเป็นแบบ cottage cottage นิดนึง แล้วก็ถุงที่3จะเป็นสไตล์ rocker นะคะ ตั้งชื่อเป็น Y2K นะคะลุคนี้ ทั้งหมดทั้งมวล3ถุงนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะให้เราดูราคาอยู่ข้างล่างว่าราคาต้นทุนเนี่ยเท่าไหร่ก็340ซิมนะคะ แล้วเราก็ติ๊กถูกไปเลย โอเค และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอออกมายืนตรงนี้นิดนึง เราก็จะมีถุงเสื้อผ้าอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถลองใส่ได้นะ ลองดูนะเนี่ย wear ลองดูนี่อันนี้ลุคแรกนะคะ แบบ polish อุ๊ยสวยนะว่าไป สวยนะคุณ พอใส่กับน้องซิมแล้วแบบสวยอันลุคแรกนะคะ Polish นะลุคที่2นะคะ Rock Rocker Star Rocker ทุกคนนะ มีความแบบน่ารักเก๋กิ๊บเก๋อยู่นะ อย่าเพิ่งไปลูก ถุงที่3นะคะ จะให้น้องลองใส่แบบโบโฮ โอ้ยดอกไม้ดอกไม้ Star Cottage อุ้ยน่ารักอ่ะทุกคนแบบ ใส่ไปเที่ยวเขายงเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย โอเคพอเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ สามารถตั้งขายตรงนี้เลยก็ได้นะทุกคน แล้วก็ มันจะมีโอ้เราสามารถเป็นแบบของขวัญให้ใครก็ได้ด้วยนะคะ gift แต่ว่าวันนี้นะคะธีมของเราคือ เราจะสำเร็จ mission นะคะ เราก็มาเลือกตัวนี้ค่ะ sell เอา sell ก่อนเนาะ กดไปที่ sell แล้วเราก็สามารถตั้งราคาได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าเนี่ย ชุดเนี้ย ชุดแรกที่เรากดนะคะ ราคา อ่านก่อนนะ ประมาณว่าราคาที่แบบเหมาะสมในการขายอ่ะ155 ซิมอะไรเงี้ย แต่ว่าเราหวังรวยนะคะ เราก็จะใส่ราคาเข้าไปเลย กี่ตัวแล้ว 1 2 3 9 90,000 ไม่ 999,900 นะคะ ตั้งราคาไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บถุงที่2ค่ะ เราก็ไม่น้อยหน้าค่ะทุกคน ราคาเดียวกันเลยนะคะ มันเป็นแบบว่า create ขนาดนี้ใส่สวยขนาดนี้เราก็ต้องตั้งราคาแบบมิตรภาพย่อมเยาวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถุงโบโฮนะคะ <laughs> ดูราคาแนะนำขายแค่70นะ อันนี้เราเอาแค่แบบ 99,000 ก็พอราคาขายแบบถูกนิดนึง ปึ๊บ ตั้งขายนะคะ พอเราต้องขายเสร็จใช่ไหมทุกคนไอตัวรูปถุงเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นพื้นหลังแดงนิดๆอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ใช้ชีวิตไปค่ะรอมีคนมาซื้อนะคะตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกัน อุ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคนคะตอนนี้ เป็นเวลา 5:50 น.นะคะ เป็นวันศุกร์เหมือนเดิมนะคะทุกคนมีแจ้งเตือนขึ้นมาข้างบนนี้ว่า เสื้อผ้าสไตล์โบโฮของเรานั้นนะคะ ขายออกเลยทุกคนดูนี่ เห็นไหมมันจะแจ้งเตือนมาแบบนี้นะคะว่าแบบเอ้ยคุณมีคนสั่งซื้อนะคะมีคนแบบว่าซื้อ cottage แบบว่า trendy ของเราไปนะคะในราคาที่เราตั้งไว้นั่นก็คือ 90,000 ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ 99,999 ซิมเราก็จะส่งของให้ลูกค้ากันเลยนะคะในเวลาเที่ยงคืนค่ะแล้วก็คลิกไปที่ถุงที่ มีแจ้งเตือนเข้ามานะคะคือตัวโบโฮนี่ใช่ไหม boho look แล้วเราก็กดไปที่ ship to buyer นะคะก็คือส่งไปให้ผู้ซื้อนั่นเอง น้องกำลัง น้องก็จะส่งไปทางไปรษณีย์แบบนี้นะทุกคน แล้วเงินเราก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่แค่ 100,000 ซิมยังไม่ครบ ตัวนี้ของเรา mission ยังไม่เสร็จนะคะ ดังนั้นเราก็จะรอต่อไปนะคะ รอก่อนนะคะ เราน่าจะตั้งสักแบบ 90,000 เอ้ย 900,000 อะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน เสียใจ รอ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ คือเราโพสต์ขายไปตั้งแต่วันศุกร์ใช่ป่ะ วันนี้วันเสาร์คือ1วัน มันก็จะมีแจ้งเตือนเข้ามาว่า ช่วงระยะเวลาที่เราโพสต์ขายเนี่ย มันถูกแบบว่าตีกลับอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าให้เราแบบ ไม่มีคนซื้อทุกคน เราก็ต้องแบบว่าโพสต์ขายใหม่นะคะ เราก็เอาใหม่เนาะ โพสต์ขายใหม่ เมื่อกี้ราคามันอาจจะสูงไป เราเอาเท่าโบโฮเราเมื่อกี้ละกันนะคะ 99,999 และอีกถุงหนึ่งนะคะ ทำไมถึงขายไม่ได้ล่ะทุกคน ตอนแรกเราก็แบบว่า ตอนเราเล่นก่อนอัดอ่ะ มันขายได้นะ <laughs> โอเค เอาเท่ากันแล้วกันนะคะ แล้วก็โพสต์ขายใหม่ เรามารอดูกันนะคะ ว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้เราคือต้องแบบ ไปทำแบบ trendy มาใหม่ แบบเทรนนี้อาจจะไม่มีความ ไม่มีคนต้องการอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคนะ รอดู เราก็จะมาทำเสื้อผ้าขายอีกนะคะทุกคน <laughs> มันไม่ขายไม่ได้เมื่อกี้ ดังนั้นเราก็จะทำใหม่นะคะ โอ้ยสวยอะ ก็จะทำอีกนะคะ เพิ่มโอกาสในการขาย เมื่อกี้เราทำ3ชุดใช่ไหม ขายได้1ชุด แก แต่ตอนที่ฉันทำเล่นแบบไม่ได้อัดคลิปว่ามันขายได้แล้วฉันก็แบบเสร็จ quest เลยอะทำไมอย่างเงี้ย มีความสุ่มเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จแค่2ถุงแล้วกันเนาะ ชุด country ก่อน เราจะขายราคาเท่ากัน อุ้ย ทุนแค่นี้เหรอ ทุนแค่60 เราจะขาย 99,000 นะคะ แล้วก็อีกถุงหนึ่ง Polish Style นี่ อันนี้ต้อง 900,000 นะคะ ราคาแบบ แรงนิดนึง กะรวยนะคะ กะรวย แล้วน้องก็จะไปโพสต์ขายแบบนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในวันเสาร์แล้ว <laughs> ก็ขายได้1ถุงทุกคน Y2K ของเราในราคา 99,999 บาทนะคะ เราก็ ขายเลยใส่ถุงนะคะ แล้วทุกคนเราก็แบบ ไปเพิ่มมาอีก2ถุงใช่ไหม ในเมื่อมันขายยากอะไรเงี้ย เราก็ต้อง เพิ่มจำนวนนะคะ นี่แล้วเราก็ได้เพิ่มมาอีก 99,999 ซิมนะคะ ตอนนี้เรามี 200,000 ซิมแล้ว เราก็ขายอีกนะคะ ก็จะใช้เวลาไปอีกต่อไปอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว น้องขายได้น้องขายได้ นี่ น้องขายได้อีก 99,999 ซิมทุกคน น้องขายได้อีกแล้วชุดอันนี้จะเป็นแบบแนว country นะคะน่ารัก อุ้ย เหลือทำไมแบบ Polish นี่ขายยากจังเลยทุกคนดูนะ No buyer yet นะคะยังไม่มีแบบคน ซื้อเลยจะรอดูนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่มีเราก็จะไป ทำอีกนะ ทุกคนคะตอนนี้เรายังอยู่ในภาวะวิกฤตแล้วนะคะ เรา ขายไม่ได้2ถุงทุกคนซึ่งเป็นแบบ สไตล์ Polish ทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้น เราขายไปแล้ว ถุงละ 90,000 ใช่ไหม เรามีเงินอยู่ 300,000 ดังนั้นเราขาดอีก 700,000 เราจะต้องไปทำชุดเพิ่มอีกค่ะ อีก 7 ชุดนะคะเราจะขายในราคา 99,999 ซิม เริ่มค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเราจะไม่เอาสไตล์ Polish แล้วนะคะ
2 hours later.
หุยหุย มีคนต้องการจะซื้อชุดเราหรือเปล่า หุยทุกคน ขายได้อีกแล้วค่ะ ทำไมแบบ Polish มันขายยากมากเลยนะทุกคนลองดู อันนี้เราไปทำเพิ่มมาอีกนะคะ เนี่ยอันนี้เราขายของแบบ rocker ได้อีกแล้วอะ rocker ขายดีจัดเลยอะ นี่ตอนนี้เราได้ 490,000 แล้ว มีคนซื้อมีคนซื้อ มีคนซื้อแล้ว 500,000 ทุกคน อีก 500,000 เราจะเสร็จ quest หรือยังหรือยังหรือยังทุกคน 500,000 500,000 ทุกคนเรามี 999,999 ยังไม่ถึงอะ ทุกคน เหลืออีกเท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขด่วนอีก600เหรอ อีก600ใช่ไหม600ซิม back to basic ค่ะทุกคน มีคนซื้อของเราอะ ก็จะไปตกปลาขาย อีก600ได้เท่าไหร่ได้44แกปลาตัวหนึ่งตัวละ44ซิมเราต้องตก10ตัวก็ได้400เราต้องตก20ตัวนู่นแหละทุกคน My god สุดท้ายแล้ว ฉันก็ back to basic จริงๆ ดูหน้าน้องกันค่ะ ตกปลาไปค่ะ คืออะไร อุ้ยได้ปลาหายากทุกคน เป็นแบบ rare 41 ซิมนะ Quality Excellent ด้วยนะ Rarely Common อุ้ยอุ้ย อุ้ยเราได้ Dragon Fruit อุ้ย Dragon Fruit หนึ่งผลน่ะ แพงกว่าปลา5ตัวอีกทุกคน250ซิม เออ อ่ะ ไป ตกไป เราจะใช้เวลาตกไปยาวๆนะคะ ตกปลาวันนี้ อุ้ยเราได้ Dragon Fruit 2ผลแล้วนะ ทุกคน2ผลก็500แล้วนะ เราว่าแบบน่าจะพอแล้วแหละตอนนี้ Dragon Fruit คือแบบ เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ ทำให้เรา ได้เงินเยอะมาก อุ้ยบ่อนี้แบบได้ Dragon Fruit 3อัน แก้วมังกรนั่นเอง Dragon Fruit ทุกคนพอแล้วล่ะค่ะ เราได้แล้ว เราคิดว่าได้แล้ว เราก็จะกลับบ้าน เราจะไปขาย เราจะไปสำเร็จ quest ด้วยกันที่บ้านนะคะ Let's go ค่ะ พอแล้วน้อง กลับบ้านกัน
Ah,
โอเค
Lord Swaby.
อ่ะโนมาเหรอวันนี้
Suna. <laughs> Wano.
เราก็จะขายเลยนะคะ ปลา1ปลา2เราจะขาย Dragon Fruit นี่แต่ถ้ากด Dragon Fruit ปุ๊บมัน quest จะเสร็จเลยนะ คนดูกันนะ มาดูด้วยกัน ปลานี้แบบ rarely เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ปลาตัวละ6โลแม่1 2 3ตีนิง quest เสร็จแล้วค่ะ เราเสร็จ quest ไปด้วยเงิน 1,000,340 ซิมนะคะ เขาก็จะบอกเราแบบนี้ทุกคนว่าคุณ complete quest เนี้ยเนี่ย ในเวลา 12 day ของซิมนะคะ คุณรู้ไหมว่าฉันอัดนานมาก <laughs> เธอ คือตอนไม่อัดอ่ะ มันแบบ ว่าขายผ้า2ตัวเสร็จอะทุกคน เสร็จแบบว่า โอ้โห แล้วที่ตอนอัดทำไมทำอย่างนี้อะ ฮะ มีความสุ่มจัดทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะจบกันไปด้วย เสร็จแล้วนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะจบแค่นี้นะ ก็สำหรับใครที่หาวิธีนะคะ ในการ ทำ quest ให้ได้1 ล้านอย่างรวดเร็วเนี่ย แนะนำอันนี้ได้นะคะ ภายใน 12 day ให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะ ใครที่แบบได้ วันน้อยกว่า 12 day ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ อยากแนะนำก็สามารถแนะนำได้เลยนะคะ เสร็จ quest แล้วเราได้อะไรใช่ไหม reward เราก็จะได้เป็น นี่เลยทุกคน reward อะ รางวัลอะเราได้มา 5,000 point เลยนะ ซึ่ง 5,000 point อะเราสามารถเอามาซื้อต้นเงินปลูกได้เลยนะคะเนี่ย ทุกทีถ้าเราได้ปณิธานเหรียญปณิธานมา 5,000 เนี่ยเราก็จะซื้อต้นเงินนะคะแล้วก็ปลูกแล้วก็อยู่กันแบบยาวๆเงินก็จะแบบไหลมาเทมาแบบว่า passive income นะคะก็จะได้แบบไหลมายาวๆเลย นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาด้วยกันนะคะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ